ยาแท้เท่ากับจ่ายเพิ่ม ระเบิดเวลาการเงินข้าราชการ เริ่มแล้ว หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ สวัสดีครับ วันนี้ Wealth Way เส้นทางสู่ความมั่งคั่ง จะมาพูดถึงเรื่องสุขภาพที่เกี่ยวพันกับความมั่งคั่ง และการวางแผนทางการเงินโดยตรง นั่นคือการปรับเปลี่ยนสิทธิเบิกค่ายาของข้าราชการ ซึ่งนับเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อกระเป๋าเงินของข้าราชการและครอบครัว ระเบิดเวลาทางการเงินที่มาเร็วกว่าที่คิด การเปลี่ยนแปลงนี้คือการกำหนดให้ผู้มีสิทธิ์เบิกค่ายาข้าราชการ ร่วมรับผิดชอบส่วนเกินค่ายาแท้ เทียบยาสามัญซึ่งมาเร็วกว่าที่หลายคนคิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งยามะเร็ง และอีกหลายรายการ ประเด็นสำคัญที่ต้องรู้คือ หนึ่ง. วันเริ่มต้น มาตรการนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป สอง. หลักการเบิกจ่ายใหม่ ข้าราชการและสิทธิรักษาพยาบาลที่เกี่ยวข้อง จะสามารถเบิกค่ายาได้ในอัตราไม่เกินราคายาสามัญ หรือที่เราเรียกกันว่ายาสามัญ สาม. ภาระส่วนต่าง หากท่านต้องการใช้ยาต้นแบบ ท่านจะต้องจ่ายส่วนต่างเอง การเปลี่ยนแปลงนี้เน้นไปที่กลุ่มยาที่ค่าใช้จ่ายสูง โดยเฉพาะยามะเร็ง และยารักษาโรคเรื้อรังอื่น ๆ หลายรายการ ผลกระทบต่อกระเป๋าเงิน ยาหลักหมื่นหลักแสน ผู้มีสิทธิข้าราชการที่กำลังรักษาโรคมะเร็ง หรือใช้ยากลุ่มที่ถูกกำหนด ตัวอย่างเช่น อะซาซิติดีน บอร์ติโซมิบ อะบิราเทอโรน ทรัสทูซูมับ หรือริทุกซิมับ หากแพทย์สั่งยาต้นแบบ ท่านจะสามารถเบิกได้แค่ราคายาสามัญเท่านั้น ภาระค่าใช้จ่ายส่วนเกิน ส่วนต่างระหว่างราคายาต้นแบบและยาสามัญ ผู้ป่วยต้องจ่ายเอง ค่ายายาต้นแบบ โดยเฉพาะยามะเร็ง อาจสูงมากถึงหลักหมื่นถึงหลักแสนบาทต่อเดือน หากผู้ป่วยหรือแพทย์ยืนยันที่จะต้องใช้ยาต้นแบบ ผู้ป่วยจะต้องจ่ายเงินส่วนนี้เอง Wealth Way ข้อดีและข้อกังวลในการบริหารความมั่งคั่ง การเปลี่ยนแปลงสิทธิรักษาพยาบาลของข้าราชการโดยตรงนี้ถือว่าสำคัญ ซึ่งมีทั้งข้อดีและข้อกังวลดังนี้ ข้อดีในภาพรวม ลดภาระรัฐ ลดภาระงบประมาณรัฐ โดยการเบิกจ่ายตามราคายาสามัญทำให้รัฐสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดีขึ้น เปิดโอกาสการบริหารงบประมาณ รัฐสามารถนำงบประมาณที่ประหยัดได้ไปช่วยผู้ป่วยกลุ่มอื่นได้มากขึ้น สนับสนุนการใช้ยาสามัญ มาตรการนี้สนับสนุนการใช้ยาสามัญที่มีคุณภาพ ปัจจุบันยาสามัญผ่านมาตรฐานอย.เช่นเดียวกับยาต้นแบบ มีราคาถูกกว่า แต่ให้ผลการรักษาใกล้เคียงกัน ข้อกังวล ภาระและการเงินส่วนบุคคล ความเชื่อมั่นของผู้ป่วย ประชาชนบางส่วนอาจเกิดความกังวล และไม่มั่นใจว่ายาสามัญจะได้ผลเทียบเท่ายาต้นแบบ โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคมะเร็งที่หวังผลการรักษาสูงสุด ภาระค่าใช้จ่ายส่วนเกิน ภาระค่าใช้จ่ายส่วนเกินนี้จะตกอยู่กับข้าราชการและครอบครัวของผู้ป่วยโดยตรง หากมีการยืนยันใช้ยาต้นแบบ ความเหลื่อมล้ำทางการรักษา ผู้ที่มีกำลังทรัพย์อาจเลือกยาต้นแบบได้ แต่ผู้ที่มีรายได้น้อยต้องพึ่งพาเฉพาะยาสามัญเท่านั้น การปรับตัวของแพทย์ แพทย์จะต้องปรับตัวและให้คำอธิบายเพิ่มเติมแก่ผู้ป่วยเกี่ยวกับยาสามัญเทียบกับยาต้นแบบ สิ่งที่ข้าราชการต้องเตรียมพร้อม การเปลี่ยนแปลงนี้ส่งผลกระทบชัดเจนต่อข้าราชการที่ป่วยเป็นมะเร็ง หรือโรคเรื้อรังที่ต้องใช้ยาตามบัญชีที่ประกาศ รวมทั้งครอบครัวของผู้ป่วยที่อาจต้องร่วมจ่ายหากเลือกใช้ยาต้นแบบ หนึ่ง ตรวจสอบบัญชียา ข้าราชการที่ป่วยเป็นโรคเรื้อรัง ต้องติดตามบัญชียาที่ถูกประกาศอย่างใกล้ชิด สอง ปรึกษาแพทย์ ท่านควรปรึกษาและทำความเข้าใจทางเลือกการรักษาและผลกระทบทางการเงินอย่างรอบคอบ สาม วางแผนสำรอง การเปลี่ยนแปลงนี้มีเจตนาดีเพื่อลดภาระงบประมาณรัฐ และสนับสนุนการใช้ยาสามัญ แต่หากท่านต้องการทางเลือกในการรักษาด้วยยาต้นแบบ ท่านต้องเตรียมพร้อมด้านการเงินเพื่อรองรับภาระค่าใช้จ่ายที่อาจเพิ่มขึ้น ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพให้ดี และวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ เพื่อให้ทั้งสุขภาพและความมั่งคั่ง มั่นคงคู่กันไปครับ พบกันใหม่ในตอนหน้าของ Wealth Way สวัสดีครับ